สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Qbix ครับผม Qbix 125 cc นะครับคันนี้ รถสวยใสนะรถบ้านมือเดียว ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปนะครับเป็นข้อมูลจริงหมดนะครับ รับผิดชอบทุกคำพูดนะครับผม เรามีลงเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลยนะครับ กดดูได้ในคำว่าเพิ่มเติม ถ้าไม่ตรงตามที่เราพูดเรารับซื้อคืน 100% เลยนะครับ ให้มั่นใจได้ คันนี้รถบ้านมือเดียว สวยใส รถใหม่เยอะนะครับคันนี้ แต่เขารักษาดีมากนะครับผม ชุดสีนี่เงาแวบๆเลยก็ยังงงอยู่ตอนได้มา เดี๋ยว คนไม่รู้ก็นึกว่าไม่หมื่นกว่าไม่ใช่นะครับหลายหมื่นนะครับคันนี้ ชุดสีก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับบางคนหน้าอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่มีรอยล้มเลยชุดสีรอบคัน ใหม่ๆอยู่เลยก็ยังงงไม่มีรอยล้มนะไม่มี เครื่องดีศูนย์ดี ยางนี่เปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วครับ พอตอนนี้ก็ประมาณ 70% ยางดิสก็ประมาณ 60-70% นะครับ มีของแต่งนะครับมีสปอตไลท์เล็กนะฮะติด ตรงล้อด้านล่างนะครับ มีของแต่งก็ หลายพันบาทนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบคัน นะครับมีแต่งบ้างนิดๆหน่อย ก็สวยงามนะครับ เบาะยังเดิมๆเลยนะครับไม่ขาดนะครับเบาะเดิมๆจากห้างหายากนะครับส่วนมากขาดแป๊บเดียวนี่ไม่ขาด เนี่ยครับชุดสีใหม่ๆเลยครับผม ยางหลังนี่ก็เปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้ว ท่อเดิมนะครับผม เครื่องก็ตามการใช้งานนะครับรถคันนี้ปี63นะครับกรกฎาคม63ภาษีไม่ขาดนะครับภาษี นี่กรกฎาคม68นะครับผม ป้ายสุพรรณบุรีนะครับผม เขาคงขี่จากกรุงเทพไปสุพรรณก็เลยมันใช้เยอะหน่อยครับ เขาใส่เนี่ยครับ แหลกหลังมาเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับไม่มีการตกเดิมไม่มีนะครับขายให้มาอย่างนี้เลยนะครับ โช้คนี่ก็เปลี่ยนมาใหม่นะเป็น YSS แท้งก็ยังขาวอยู่นะครับ คันสตาร์ทพร้อม แบตอ่อนก็สตาร์ทเท้าได้นะครับชุดนี้ดีมาก ส่วนสายพาน เปลี่ยนให้เม็ดสายพานเปลี่ยนให้นะครับ ชามใส่เม็ดเราก็เปลี่ยนให้นะครับอันนี้ตรวจสอบให้หมดแล้ว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้หมดนะครับ ซื้อไปนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับอันนี้ เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้ให้หมดเลยสายพานเม็ดพวกนี้ ครับบางคนถามบอกเปลี่ยนของเทียมไหมไม่ของแท้เลยครับเป็นของแท้เปิดห้างมา สีไม่มีรอยเลยครับผม เนี่ยครับสปอตไลท์เล็กทางด้านนี้ก็มี เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะ ใต้เบาะใหญ่ ก็ยังสวยใสอยู่นะใต้เบาะ เขาดูแลดีมากเลยนะคันนี้ ไมล์50,000 กว่าโลนะครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูใหม่ ครับด้านหน้านี้เขาก็แต่ง ใส่แก้วน้ำ ใส่โทรศัพท์ ไมค์ก็มีตัวครอบไมค์นะครับโอ้ไมค์มันจะมืดนิดหนึ่งเดี๋ยว สะท้อนแสง 54,814นะครับตอนนี้ ครับผม ไมล์แท้นะครับผม มีระบบ stop start นะครับของยามาฮ่าคันนี้ เครื่องนิ่มๆนะสตาร์ททีเดียวติด เครื่องยังแน่นอยู่นะครับไม่หลวมนะครับ เครื่องดีสีสวย ศูนย์ดี ขี่ปล่อยมือได้ถ้วยคอเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เปิดราคาขายที่ 32,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ 0851185995 ขายได้ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ ให้ของแต่งตามรูปนี้เลยนะครับ ต่างจังหวัดก็จัดส่งทั่วประเทศไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มเขียวชุดโอนพร้อมหมดเลยครับ ครับขอบคุณครับ